น้องปิงปิงน้องปิงปิงอาบน้ำสระอีกแล้วเหรอคะ ว้าวเก่งจังเลย ว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำก่อนเลยว่ายน้ำโชว์ก่อน
เอากุ้งค่ะ
มา
เอาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ว่ายมาหายายก่อน
ปลาหมึกอยู่ไหน เอาปูปูปูขอปูหน่อยค่ะขอปูหน่อยค่ะ
ว่ายน้ำมาหายายก่อนเร็ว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 
ปู
โอ้ยน้องปิงปิงเก่งจังเลยโอ้ ใจโย เก่งมาก
ต่อไป ไม่เอาค่ะไม่เล่นนะคะ
เอาไม่เล่นสายยางลูกเดี๋ยวมันเข้าบ้าน
ต่อไป ต่อไป
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ว่ายไปทางนู้นไป
ขออะไรคะ
ท่าอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรบำใต้นะ เอาปลาหมึกเอาปลาหมึกหนึ่งสองสาม let's go เก่งมากค่ะ ต่อไปเอา
มา
กุ้งค่ะ
ว่ายมาหายายอีกเร็วเร็วว่ายมา
กุ้ง กุ้ง
ว่ายท่าอะไรคะว่ายท่ากบดูดิ ว่ายท่ากบก็ทำยังไง เอา อันนี้ท่าอะไรเนี่ย <laughs> ท่าหมุนตัวเหรอคะเอาหมุนหมุนหมุนตัวในน้ำเหรอลูก หมุนหมุนหมุนตัวในน้ำเหรอ
เอาปูค่ะปูปูปูก่อน ปูอยู่ไหน ปูเอาปูก่อน ปูก่อนเร็ว
หมุนหมุนหมุน ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs>
โอ้ อย่างเก่งเลยโอ้ย เก่งมากเล
เอาปู เอาปูค่ะเอาปู
ย
บายไปเอาปูก่อน
โอ้ปิดอะไรปิดประตูเหรอลูกเอาปิดประตูให้ตาปิดประตูก่อน ให้ตาจ๋าปิดประตูก่อน ตาจ๋าปิดประตูน้ำจะเข้าบ้านค่ะ ค่ะน้ำจะเข้าบ้านลูก
ป้าจ้า
ตาจ๋าปิดค่ะ
น้องไอปิงเล่นน้ำคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
ปิดประตูให้น้องปิงปิงหน่อยค่ะตาจ๋า
ต่อไปเอาขอปูหน่อยค่ะขอปูหน่อยค่ะ
พอแล้วตัวกับพิษตัวกับไทยไม่เยอะ จะไทยไป ไทยประมาณเกินนาที